ชาติ ไม่ไหว พม่ามาอาศัยบ้านเรา บ้านเมืองเรา หากินบ้านเรา เหิมเกริม ถึงขนาดด่าคนไทย ด่าภาษาไทย อย่างนี้เลี้ยงไม่เชื่องครับ ต้องไล่ ต้องไล่หนีครับ อย่าให้มันเหยียบอยู่ในแผ่นดิน อย่าให้มันหากินในประเทศไทยนะ นิสัยห่วยๆ อย่างเงี้ย สงสารไอ้เด็กเล็กเด็กแดงอะ พวกที่ไม่รู้เรื่องนะ กับไอ้พวกเฮงซวยไม่กี่คน ไม่กี่แสนคน ให้มันไล่ไปอยู่กับมินอ่องหล่ายเลยครับ อย่าให้มันอยู่บ้านเรา ไล่มันหนี ผมเห็นด้วยครับ
สมรสกับมันแล้วมีทนายคนหนึ่งนะครับ มันอ้างว่านะครับ ซึ่งมันก็คงเบลอชื่อไว้หรือว่าตัดชื่อไปว่ามันอ้างว่ามันแชทกับทนายไทยคนหนึ่งนะครับ อ้างว่าบอกว่าทนายคนนี้นะครับจะเป็นคนจัดสรรหาภรรยาไทยให้มัน โดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็คือว่าแล้วยังแชทคุยกับสาวไทยด้วยนะครับ แต่มันก็ปิดไปนะครับ ก็อย่างน้อยก็ดีเนาะ มันไม่ได้เปิดเผยทนายไทยหรือว่าผู้หญิงไทยไปนะครับ ว่าทนายไทย
และข้อแตกต่างคนไทยก็คือไม่มีบัตรประชาชน แล้วพี่จะมาไล่อะไรพวกหนูไม่ได้นะคะ ขนาดนายกยังไม่มาไล่พวกหนูเลยค่ะ
ทำไมพูดภาษาไทยไม่ชัด อ๋อ เพราะว่าไม่ได้เรียนภาษาไทยมาค่ะ เห็นลูกเมียน้อยเขาเรียนภาษาไทยกันแล้วโง่ค่ะ ก็เลยไม่ได้เรียนภาษาไทยเนาะ <laughs> ไปเรียนทำไม เรียนแล้วก็โง่
เดี๋ยว สวัสดีพี่น้องชาวไทยทั้งหลาย ผู้ที่รักหวงแหนในประเทศไทยเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปของพม่าเนรคุณนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู ฟังดูนะครับ เดี๋ยวพิจารณาดูว่ามันสมควรไล่หรือสมควรให้มันอยู่นะ เดี๋ยว สวัสดีพี่น้องชาวไทยทั้งหลาย ผู้ที่รักหวงแหนในประเทศไทยเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปของพม่าเนรคุณนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู ฟังดูนะครับ เดี๋ยวพิจารณาดูว่ามันสมควรไล่หรือสมควรให้มันอยู่นะ
สมรสกับมันแล้วมีทนายคนหนึ่งนะครับ มันอ้างว่านะครับ ซึ่งมันก็คงเบลอชื่อไว้หรือว่าตัดชื่อไปว่ามันอ้างว่ามันแชทกับทนายไทยคนหนึ่งนะครับ อ้างว่าบอกว่าทนายคนนี้นะครับจะเป็นคนจัดสรรหาภรรยาไทยให้มัน โดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็คือว่าแล้วยังแชทคุยกับสาวไทยด้วยนะครับ แต่มันก็ปิดไปนะครับ ก็อย่างน้อยก็ดีเนาะ มันไม่ได้เปิดเผยทนายไทยหรือว่าผู้หญิงไทยไปนะครับ ว่าทนายไทย
และข้อแตกต่างคนไทยก็คือไม่มีบัตรประชาชน แล้วพี่จะมาไล่อะไรพวกหนูไม่ได้นะคะ ขนาดนายกยังไม่มาไล่พวกหนูเลยค่ะ
ทำไมพูดภาษาไทยไม่ชัด อ๋อ เพราะว่าไม่ได้เรียนภาษาไทยมาค่ะ เห็นลูกเมียน้อยเขาเรียนภาษาไทยกันแล้วโง่ค่ะ ก็เลยไม่ได้เรียนภาษาไทยเนาะ <laughs> ไปเรียนทำไม เรียนแล้วก็โง่
จัดไม่ไหว พม่ามาใส่บ้านเราบางเมืองเราหากินบ้านเราเหิมเกิม ถึงขนาดด่าคนไทยด่าภาษาไทย อย่างนี้เลี้ยงไม่เชื่องครับ ต้องไล่หนีครับ อย่าให้มันเหยียบอยู่ในแผ่นดินอย่ามันหากินในประเทศไทยนะนิสัยห่วยๆอย่างเงี้ย สงสารไอ้เด็กเล็ก เด็กแดงพวกที่ไม่รู้เรื่องนะกับไอ้พวกเฮงซวยไม่กี่คน ไม่กี่แสนคน ให้มันไล่ไปอยู่กับมิงออนไลน์เลยครับ อย่าให้มันอยู่บ้านเรา ไล่มันหนี ผมเห็นด้วยครับ